สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันสายหุ้นนะคะ แนวทางนี้แอดจะไม่ได้ลงให้ตลอดนะคะ แนวทางนี้จะไม่ค่อยได้ลงให้ตลอดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แอดไม่ค่อยได้ทำเลยนะคะ สายหุ้นนะคะ สายหุ้นก็เป็นสายที่แอดไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็คือไม่ถนัดทุกหวยนั่นแหละค่ะ แต่ก็ทำตามแนวทางทำตามนี้ให้ทุกคนดูนะคะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ ฝากรับชมคลิป รับชมโฆษณานะคะ ถ้าผลตอบรับดีนะคะ มียอดดูล้นหลามนะคะ ก็อาจจะทำให้เรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าไอ้นี่ก็อาจจะทำบ้างไม่ทำบ้างนะคะ ทำบ้างไม่ทำบ้างนะคะ และอาจจะไม่ได้ทำตลอดนะคะ ไม่ได้ทำทุกวันเนาะ สำหรับสายหุ้นนะคะ สายหุ้นเมื่อก่อนแอดก็ทำให้อยู่ค่ะ ทำให้อยู่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้กำลังบ้าหวยลาวนะคะ ช่วงนี้กำลังบ้าหวยลาวค่ะ <laughs> ช่วงนี้แอดกำลังบ้าหวยลาวนะคะ ทุกคน ก็เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ คือเงียบแท้เนาะ ได้กันบ่เนาะ ดาวปกอุบอิบบ่ โอ้ เงียบกริบเลยค่ะ <laughs> สงสัย FC บ่สอยดาวเนาะ เอ้า ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ไม่เป็นไร เอาไปดูอีกหนึ่งแนวทางนะคะ เพราะว่าวันนี้แอดจะไปอีกหนึ่งวัน แอดจะลงเฉพาะวันที่แอดไปเท่านั้นนะคะ ลงเฉพาะวันที่แอดไปเนาะ ใครชอบด้วยก็จัด ใครขัดก็ผ่านนะคะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ เป็นความชอบส่วนตัว แนวทางนี้อาจจะไม่ได้ลงให้ทุกวันนะคะ เพราะถือว่าหลายสูตรเลยนะคะ หลายสูตรหลายตัวนะคะ สี่ลาวเช้านะคะ หาเรื่องให้ตัวเองลำบากกันค่ะ นี่แหละค่ะ สี่ลาวเช้านะคะ แอดก็ทำให้ดูนะคะ จะลงให้อีกหนึ่งวันนะคะ ลงให้อีกหนึ่งวันก็คือวันนี้เนาะ ที่เหลือก็จะเป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาก็จะทยอยลงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เมื่อคืนได้กันไหมเนาะ กันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลแล้วก็ตัวเจาะเข้า 77 แล้วก็ฟลุกมากเลยนะคะ ฟลุกค่ะ ฟลุกเข้านะคะ ฟลุกเข้า เบิ้ลก็มาจริงๆนะคะ เบิ้ลก็มาไปตามคาดนะคะ มาตามคาดนะคะ ไม่คิดว่ามันจะหยุดที่เบิ้ลนะคะ ไม่คิดว่ามัน โอ้ แอดกลัวมันดีดมากเลย ลุ้นจนมือเย็นค่ะ เอ้า เมื่อวานนี้ก็ไอ้นี่เนาะ ก็ได้ดาวปกกันไปอีกนะคะ ก็คงไปอัดหวยลาวกันหรือเปล่า ไปอัดเลขหวยลาวเมิดว่าซั่น หวยเคลื่อนเมิดแอดว่าซั่น <laughs> บ่ได้ไปตามสูตรเลยแอด อัดแต่หวยลาวว่าซั่น เอ้า เอาสู้ๆนะคะทุกคน มันออกเป็นบางวันค่ะ มันออกเป็นบางวันนะคะ มันไม่ได้ออกตามหวยลาวทุกวันนะคะทุกคน มันก็แล้วแต่วันนะคะ วันที่ฟลุก วันที่ดวงเราดีนะคะ เราถึงจะได้นะคะ มันไม่ได้ออกตามกันตลอดนะคะ บ่แม่นพากันใส่บ่ยั้งเด้ บางท่านเนาะ แต่ว่านานๆครั้ง นานๆครั้งนะคะ หรืออาจจะสัปดาห์หนึ่ง อาจจะอาทิตย์นั้นเราอาจจะฟลุกอย่างเงี้ย มันก็จะออกตามเลขหวยลาวนะคะ บางท่านเอาดาวปกไปเล่นตามหวยลาวเนาะ มันไม่ได้ออกตลอดค่ะ นานๆครั้งนะคะ นานๆครั้ง แต่เวลาเราสังเกตอย่างเงี้ย มันเข้าดีค่ะ เวลาเราสังเกตเรามองนี่เข้าดีดีๆนะคะ โอ้ บางท่านก็ แต่บางครั้งมันก็ไปนะคะ มันก็จะออกตามหวยลาวจริงๆนะคะ บางครั้งมันก็ไม่ออกค่ะ ก็จะเฉียดอย่างนี้แหละ ทุกคนก็จะ โอ้ย อัดตามเลขหวยลาวเลย แอดไม่มาว่าซะ นี่แหละค่ะทุกคน มันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ หวยเวลาเราสังเกตเข้าดีดีๆค่ะ เวลาเราสังเกตเนาะ เวลาเราไปจริงๆ ลงสนามจริงๆ ตายแอดแลดว่าสันแอดว่าสัน เอาสู้ๆเด้อค่ะทุกคน สู้ๆ ใครจะไปสอยดาว เอายกมือขึ้นนะคะ เอารอดูสถานการณ์ว่าวันนี้เราจะหมานจะเฮงจะปังกันอีกไหมนะคะ ไปพอสนุกนะคะ ไปพอสนุก อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ แอดก็ทำให้ดูเป็นเพียงแนวทางนะคะ ช่วงนี้แอดก็ไม่ได้เก็บสถิติให้เลย เป็นไงบ้างเนาะ 456 ปังไหมคะ 456 ปังไหมเนาะ นี่ 456 ก็ไปเล่นทั้งวัน เป็นอาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ แต่ว่าเป็นเลขเด่นค่ะ เป็นเลขเด่น เลขกำลังวันของทางช่องนะคะ เลขกำลังวันของทางช่อง แอดก็ลงให้ดูนะคะ ลงให้ดู สำหรับบางท่านที่ยังไม่มีแนวทางเล่นนะคะ ยังไม่มีกลุ่ม ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะ อยากได้เด่นเล่นทั้งวันว่าซาน แอดก็เลยคิดขึ้นมานะคะ คิดขึ้นมา หลังๆมานี่ก็ไม่ค่อยได้ลงเนาะ เอานี่ลงให้ดูอีกหนึ่งวันนะคะ ลงให้ดูอีกหนึ่งวัน ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าผลตอบรับดีนะคะ โอ้ ยอดดูเยอะอะไรอย่างเงี้ย แอดอาจจะขยันทำให้นะคะ ลงให้ เพราะว่ามันมีทั้งสูตรลาวเช้า สูตรดาวปก แล้วก็สูตรเล่นทั้งวัน เป็นสูตรไอ้นี่นะคะ เป็นกำลังวันนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เลขกำลังวันนั่นแหละแม่ทุกคน เป็นของแอดเองนะคะ แอดก็คิดขึ้นมานะคะ คิดขึ้นมาอาจจะแบบว่าไม่ได้ปังทุกหวยนะคะ ไม่ได้เข้าทุกหวยทุกคน แต่ว่าส่วนมากก็ถือว่าปังอยู่นะคะ ถือว่าปัง เหมือนแอดลืมอะไรสักอย่างนี่ เอานี่นะคะ ของวันที่ 21 นะคะ ทุกคน 345 นะคะ เด่น 345 เลย 37 36 35 นะคะ 47 46 45 นะคะ 57 56 55 ในตารางนะคะ มี 357 46 98 นะคะ เอา แอดว่าแอดลืมอะไร ลืมจับ 3 ตัวให้ เอาวินในตารางกันเอานะคะ ทุกคน แอดก็ว่าอยู่มันคือโล่งๆค่ะ วินในตารางกันเอาเด้อ นี่วินในตารางอะ สายวินเนาะชอบ 345 ค่ะ 345 นะคะ 37 36 35 นะคะ 47 46 45 57 56 5 ทุกคนจะสังเกตนะคะ เห็นมันชนกันเลยนะคะ นี่ชนกันเหมือนกันเด๊ะเลยนะคะ หวยไม่ใช่จะปังแล้วบอกคืนนี้เรานะคะ อันนี้ของคืนนี้นะคะ ของคืนนี้ของวันที่ 20 ก็คือวันนี้เนาะ ก็ของคืนนี้ละค่ะ <laughs> คืนนี้เข้าใจเนาะ เข้าใจความหมายแอดเนาะ เด่นนะคะ 345 นะคะ เด่น 345 37 36 35 นะคะ 47 46 45 57 56 55 นะคะ ทุกคน แอดก็ถ้ามี 6 กับ 9 อย่างเงี้ย แอดจะกลับหัวให้เลยนะคะ ทุกคน จะกลับหัวแอด มันเป็นหวยที่ โอ้ 6 กับ 9 ปัญหาโลกแตกค่ะ ใครจะไปยังไงก็พินิจพิจารณากันดูนะคะ ถ้าไม่กลับหัวก็แล้วแต่ชอบนะคะ ในตารางนะคะ มี 357 46 98 นะคะ เหมือนกันเลยค่ะ สูตร 2 สูตรนี้ชนกันเลยนะคะ หวยไม่ใช่คืนนี้เราจะปังอีกบ่ค่ะ คืนนี้เราจะปัง เอามีเบิ้ลด้วยนะคะ จับเบิ้ลได้หนึ่งคู่นะคะ จับเบิ้ลได้หนึ่งคู่นี่ 55 นะคะ ทุกคน 55 เนาะ โอ้ อันนี้ก็เบิ้ลอีก 55 ว้าย บ่แม่นสิเบิ้ลอีกบ่ค่ะ บ่แม่นสิเบิ้ลอีกบ่นี่ จับเบิ้ลได้หนึ่งคู่เลยนะคะ นี่ 55 ห่วย กันเบิ้ลไหมคะ แอดลืมสังเกต โอเคบ่ว่าซั่นแอด กันเบิ้ลอีกสักหน่อยนะคะ กันเบิ้ลสิมาเบิ้ลบ่เลยแอด โอ้ย แอดก็บ่ฮู้ดอกค่ะ แต่ว่าส่วนมากถ้าแอดจับได้เบิ้ลนะคะ ส่วนมากถ้าแอดจับได้เบิ้ล แอดจะให้กันเบิ้ลเลยนะคะ จบคลิปนี้นะคะ จบคลิปนี้ลงแนวทางนี้เสร็จนะคะ แอดจะปล่อยตาราง 3 ตัวเลยนะคะ ปล่อยตาราง 3 ตัวหวยลาวพัฒนานะคะ อย่าลืมเข้าไปรับชมรับฟังเด้อ ช่วงนี้นางเป็นนางเอกนะคะ <laughs> นางเป็นนางเอกนะคะ ทุกคน นี่ เล่นทั้งวันของวันที่ 21 นะคะ โอ้ เลขมาสูงเลย 890 นะคะ 83 82 81 นะคะ 93 92 91 นะคะ 03 02 01 ถ้ามี 6 กับ 9 นะคะ แอดก็จะกลับหัวตรงนี้ให้นะคะ อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ เป็นแนวทางกันไปนะคะ ประมาณ 890 นะคะ เด่นนะคะ อาจจะเข้า 1 ตัว 2 ตัวแต่ละหวยอย่างเงี้ยค่ะ แต่อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยทุกหุ้นนะคะ เลขชุดนะคะ 14 13 12 11 04 03 02 101 นะคะ 94 93 92 91 นะคะ 84 83 82 81 นะคะ ทุกคน ในตารางนะคะ ให้ไปที่ 831 นะคะ 9620 893 890 823 820 193 190 123 120 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางนะคะ แนวทางจับคู่ 6 ตัว 6 ชุดนะคะ 6 ตัว 6 ชุดนะคะ อันนี้เป็นเลขธูปนะคะ ทุกคน เลขธูป แอดก็แปลงออกมานะคะ แอดก็แปลงออกมาตามภาษาแอดล่ะค่ะ ใครชอบก็จัด ใครขัดก็ผ่านนะคะ แอดชอบใช้วิชามารนะคะ ทุกคน วิชามาร แอดก็แปลงออกมาของแอดเองล่ะค่ะ ใครจะแปลงได้ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ วิชาใครวิชามันนะคะ อ้าว คืนนี้ขอให้ปังๆ นะคะ อ้าว ใครจะไปสอยหุ้นนะคะ มารายงานตัวค่ะ คืนนี้ หมานเฮงปังไปด้วยกันนะคะ ตี 3 5 นาทีนะคะ ขอให้มันมาเนาะ ขอให้มันมาตัวเจาะของเรานะคะ คืนนี้ให้ได้ค่าปลาทูกันอีกนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามก็ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ คืนนี้ขอให้โชคดีนะคะ ลุ้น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 ไปด้วยกันนะคะ ลุ้นก่อนละดาวปกเราคืนนี้นะคะ ว่าจะยังไงอะไรยังไงมาตัวไหนนะคะ ลองพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ คัดเอาเลือกเอาค่ะ ชอบแบบไหนชอบตัวไหนนะคะ แอดก็ทำตามสูตรให้นะคะ ช่วงนี้แอดบ้าตัวเด่น 3 ตัวค่ะ <laughs> คลั่งเลย เอ้า แอดไปแล้วนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ